เชื่อไหมว่าเพลง มนต์รักลูกทุ่งของยอดรักสลักใจ ต้นฉบับจากกัมพูชา นะ ไปฟังกัน ถ้าดูจากอายุ นะ เพลงเพลงนี้ก็คือนักร้องของกัมพูชาเนี่ยร้องก่อน นะ
คุณเจนภพเล่าถึงเรื่องนักร้องเพลงลูกทุ่งนะฮะ
ครับ
เมื่อกี้นะครับ
ครับ
ทำให้ผมนึกถึงบทเพลงที่ไพเราะอยู่เพลงหนึ่งนะครับ
โอ้เพลงอะไรครับ
เพลงนั้นเป็นเพลงที่ไพเราะจับใจคนไทยมานานแล้วนะครับเพลงนั้นก็เป็นเพลง
ครับ
มนต์รักลูกทุ่งครับ
อ๋อค่ะ
อืมใช่ครับใช่
จากการขับร้องของคุณไพวันลูกเพชรหรือว่าคุณเจนภพขับร้อง
ครับ แม่
ฮะ
ถ้าผมร้องนี่ผมกลัวเขาเอาไปมุงสังกะสีบ้านนะครับแทนสังกะสีไปเลย
ค่ะอยากจะให้คุณเจนภพช่วยเล่าถึงเรื่องราวของเพลงนี้สักนิดหนึ่ง
อ๋อครับเพลงมนต์รักลูกทุ่งเป็นเพลงจากบรมครูไพบูลย์บุตรขันนะครับเป็นผู้แต่งเพลงนี้ให้คุณไพรวรรณลูกเพชรร้องประกอบในภาพยนตร์สามสิบห้ามมเรื่องมนต์รักลูกทุ่ง
ครับ
ค่ะ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสอง
อ๋อ
นะครับ
ครับครับ
โอ้โหตอนนั้นแสดงโดยมิตรชัยบัญชาเพชรราชวราช
อ่าดาราคู่ขวัญเลย
พร้อมกับ
อ่า
พร้อมกับนักร้องลูกทุ่งอีกทั้งวงการ
ครับ
คุณรังสีเป็นผู้กำกับเป็นภาพยนตร์ที่ทำเงินรายได้สูงสุดนะครับพี่แอด
รู้สึกจะได้ถึงเจ็ดล้านเกือบเกือบเจ็ดล้าน
สมัยนั้นนับว่าเยอะมากเลยนะ
โอ้แล้ว
เยอะมากเลย
คะ
แล้วฉายที่โคลิเซียมนะครับ คนมืดฟ้ามัวดินหกเดือนเต็มๆ
หกเดือนใช่ไหมครับ หกเดือน
ค่ะงั้นเราก็มาฟังเพลงเพลงนี้กันแล้วก็ซาบซึ้งกับเพลงเพลงนี้นะคะมนต์รักลูกทุ่งจากคุณไพรวรรณลูกเพชรค่ะ
สองพันกว่าปีแล้วขอมมีมากี่ปี
อืม
ขอมมีมากี่ปีอ่ะลองให้ดูดีๆแล้วพอเรียบเรียงประวัติศาสตร์คำว่า สองพัน เนี่ยมันจะมีคำว่าทวาราวดีทวาราวดีอ่ะเคยเคยได้ยินคำนี้ไหม
อืมอืม
ทวาราวดีจะมาก่อนขอม มาก่อนพระเจ้าสุริยวรมันที่สองมาก่อนแน่นอน ทวาราวดีจะมีสีเทพจะมีนั่นนี่ต่างๆสีวิชัยอะไรต่างๆเนี่ยมันจะมีกระจายไปทั่วมันจะไม่มีศูนย์กลางรวมอำนาจคล้ายๆเมืองพระนครพระพระนครเนี่ยคือตัวอย่างของศูนย์กลางรวมอำนาจอย่างประเทศไทยตอนปัจจุบันเนี่ยกรุงเทพคือศูนย์รวมอำนาจแต่สมัยก่อนมันมีอาณาจักรมีมีพระพุทธรูปมีเงินที่ใช้มีลักษณะของศาสนาที่เราไปตามสืบได้เมื่อก่อน
อืม อืม อืม
วัชรยานก็คือเป็นนับถือพระโพธิสัตว์เจ้า นะ
อืม
ทีเนี้ย ขอมเรืองอำนาจต้องใช้คำว่าขอมเรืองอำนาจยังไม่ใช่เขมรนะ ขอมเรืองอำนาจลักษณะของภาษาเรื่องลักษณะของตัวอักษรมันจะเป็นอีกคนละแบบ สยามเมื่อก่อนจะอีกแบบหนึ่งเลยมันจะไม่ได้พูดกันเหมือนที่พูดกันทุกวันเนี้ยถ้าบอยไปคุยกับสยามสมัยก่อนบอยคุยไม่รู้เรื่อง เองว่าอะไรหรืออีไพร่มันจะเป็นอย่างเงี้ย ภาษาจะเป็นอย่างเงี้ย
อืม
ที่เองว่ามันก็มีเหตุมูลเหตุนั้นเองเอามาจากอันใดเล่าอ่ะมันจะเป็นอย่างเงี้ย
อืม
คือมันจะคุยกันไม่รู้เรื่องมันจะมีการแปลเปลี่ยนของรูปแบบวัฒนธรรมไปเรื่อย
อ่า
ทีนี้จะบอกว่า
อืม
ขอมไปตีทวารวดีได้และมีการรับบางส่วนมาเช่นกัน นะจุดเริ่มต้นของสยามที่แท้จริงมาจากทวารวดีหมายหมายความว่าเริ่มจะเป็นผู้เป็นคนนะ ไม่ได้มาเป็นทาสของขอมไม่ได้มาเป็นทาสเขมรเหมือนที่คนเขมรเข้าใจเลยคือเมื่อก่อนเขาไม่ไม่ไม่มานั่งเถียงกันด้วยซ้ำอ่ะ นึกออกไหมความเกลียดชั
คือ
ไอ้บอยครับมันชัดเจนหรือยังครับเพลงลูกทุ่งสิ่งที่มึงอยากจะเคลมมึงบอกว่าเป็นของเขมรนะครับโอ้โหบอยเพลงลูกทุ่งเก่าแก่เป็นร้อยปีขนาดนี้ผมก็เกิดมาไม่ทันหรอกนะครับบอยอันนี้นะครับมันเป็นของคนไทยนะครับเขาแต่งมาเขาร้องมานะครับบอยแล้วคนทางบ้านมึงนะมีปัญญาแต่งแบบนี้หรือเปล่านะครับเรื่องมีปัญญาแต่อยากจะเคลมนะครับโอ้โหหรือว่ามันเป็นลูกเป็นหลานนะครับสิ่งที่มึงมาเคยได้ฟังเป็นเพลงลูกทุ่งอันหนึ่งสิ่งที่คนเขมรออกมาก๊อปนะครับเรียกว่ามึงบอกว่านะตั้งแต่สิ่งที่เขมรแดงออกมาล่านิคมนะครับหรือว่าจับคนจริงคนนักร้องลูกทุ่งคนที่เขมรเนี่ยนะร้องออกมาหรือว่ากอบของฝั่งไทยไปนะหรือว่าจับเอาไปฆ่าอะไรแบบนี้นะครับโอ้โหมาบอยครับมันไม่มีอะไรสิ่งที่เป็นความเก่าแก่หรอกนะครับคนทางบ้านมึงนะอันนี้เลยครับก็คือเคลมมาเป็นแบบจริงๆจังๆอะนะแล้วมึงก็ได้มาเห็นมึงก็ได้มาจริงนะครับมึงก็อยากแบบว่า อยากสื่อถึงว่าเออเขมรก็มีเป็นความเก่าแก่อยู่นะครับมึงยังสื่อบอกว่าเขมรนะนะยังเจริญกว่าฝั่งไทยอีกนะครับประมาณสักร้อยกว่าปีลงไปนะมึงจะเอาอะไรมาวัดนะครับบอยเจริญกว่าฝั่งไทยนะโอ้โหมาบอยครับสิ่งที่อะไรที่แบบมันเป็นความเก่าแก่หรือมันเป็นความโบราณอยู่นะครับมึงก็อยากได้นะตั้งแต่แม่นงแม่นาคอะนะ <laughs> ผมก็ยังยอมใจแบบม้าบอยเหมือนกันนะหรือว่าเขมรนี่แหละครับโอ้โหม้าบอยครับมึงจะเอาอะไรมาวัดครับแม่นงแม่นาคนะครับมันก็ยังเป็นของฝั่งไทยอยู่นะครับมันไม่ใช่เป็นของเขมรนะครับเห็นไหมล่ะเจออินฟูฝั่งไทยเขามึงไปไลฟ์สดทาง TikTok นะครับผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับว่าเขาฝัดกันยังไงนะผมก็ได้มาเห็นอ่าอินฟูคนไทยคนนี้แหละครับสิ่งที่เขามาเล่าเป็นความจริงนะครับม้าบอยก็แบบมานั่งฟังเหมือนม้าฮอนเน่าเลยครับทุกคนโอ้โหสุดยอดจังเลยนะครับเขาเล่าออกมาเป็นความจริงทิ้งที่เขาออกมานำสื่อนะครับโอ้โหสุดยอดนะครับคนไทยก็ได้ใจจริงๆนะสิ่งที่อินฟูคนนี้เขาออกมาเล่านะครับทุกคนอันนี้แหละครับสิ่งที่เขมรไม่ยอมรับชัดทีนะครับ โอ้โหเขาเล่าแบบว่าปอดเปลือกเอาหมดเลยนะครับเล่าเรื่องแบบว่าโอ้โหแบบจุดๆแบบลึกจริงๆนะทุกคนผมได้เห็นนะครับไอ้บอยก็แบบโอ้โหนั่งแบบนั่งงงนั่งเออเลยนะครับเฮ้ยมันความจริงหรือเปล่าสิ่งที่ออกมาเล่าแต่ก่อนนะครับอันนี้แหละครับเขาเรียกว่าอายคนไทยสักว่างนะครับ คันว่าตัวเองยังไม่มีความศึกษาหรือว่ายังไม่มีความรู้อะไรเลยนะครับไม่ต้องมาออกมาเล่ามั่วหรอกนะครับก็อยากจะฝากไอ้พักมาบอยสักหน่อยนะครับว่าเรื่องว่าลูกทุ่งบ้างนะครับหรือว่าตั้งแต่แม่นงแม่นาคเขาทิ้งที่เขามาทำแสดงหนังนะครับเรื่องว่าเป็นแม่นาคแบบนี้นะครับ เขามาแสดงหนังแบบนี้นะเดี๋ยวพอผมโตขึ้นมาผมก็ได้มาดูหนังแม่นาคอะไรแบบนี้นะครับผมก็ ตอนที่ผมยังเป็นเด็กนะครับ แม่ผมนะครับเขาก็ยังออกมาเล่าเรื่องหรือว่าเล่านิทานนะครับทุกคน อันนี้นะครับผมก็ยังเคยได้ฟังนะครับว่าสมัยก่อนนะครับ ตอนที่เขายังเล่นดาบฟันมีดกันนะครับ ทุกคนเขาก็จะมีหรือว่าเป็นหมู่บ้านชนบทอันหนึ่งนะครับ หรือว่าแฟนของเขาอะนะอยู่บ้านหลังเดียวนะครับ ทุกคนหรือว่าหมู่บ้านนั้นนะครับผัวของเขานะครับก็ ไปไปเป็นทหารนะครับ ทุกคนหรือว่าแผนของเขานะครับ ก็อยู่บ้านนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ แม่ผมเคยเล่าให้ฟังเรื่องเป็นเรื่องนิทานนะแต่ว่ามันเป็นฝั่งไทยหรือเปล่าหรือเป็นฝั่งลาวนะครับ ผมก็ไม่ได้ไม่ได้ทราบเหมือนยองสมัยนั้นนะทุกคนตอนที่แม่ผมเล่าให้ตอนที่ผมยังน้อยๆหรือว่าเล่าเรื่องกล่อมนอนอะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็ไล่ออกมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ เหมือนไอ้บอยอยากจะเคลมของแม่นาคนี่แหละครับ ทุกคนอันนี้นะครับเดิมแม่ผมก็เคยดูหนังละครอันนี้ไปหรอกครับ ผมก็ อ่าไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ทุกคนแม่ผมก็เลยได้ออกมาเล่าเรื่องอะไรแบบนี้นะครับ ก็นานมากนะตั้งแต่ผมอายุยังประมาณสิบต้นๆลงนะครับทุกคนก็คือแบบอ่าเป็นเรื่องแบบนี้เลยครับ ก็มีผู้ชายออกไปเป็นทหารปุ๊บนะครับ แฟนเขาก็อยู่บ้านตั้งท้องนะครับ พอคลอดลูกไม่ได้ใช่ไหมครับ ก็ตายท้องกลมอะไรประมาณนี้ใช่ไหมพอตายท้องกลมปุ๊บใช่ไหมก็เลยแบบมันเฮี้ยนใช่ไหมทุกคนทุกคนก็จะอาจจะเข้าใจใช่ไหมครับ ก็จะเหมือนหนังเหมือนละครนี่แหละครับ เหมือนการเล่าเรื่องก็คือเป๊ะกับแม่ผมเล่ามากเลยนะครับ ทุกคนอันนี้นะครับ ก็พอตายปุ๊บแฟนเขายังไม่กลับมาใช่ไหมครับ เพราะว่าเล่นสงครามอยู่ยังไม่จบอะไรประมาณนี้ใช่ไหมพอคนทางหมู่บ้านนี่แหละครับเขาจะเอาคนอ่าแม่ตายท้องกลมอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับแม่ลูกอ่อนเนี่ย พอจะเอาไปป่าช้าปุ๊บเนี่ย จะโยงยกขึ้นก็ไม่ได้มันจะจมมันจะนักอยู่อะไรประมาณนี้ครับเหมือนแบบว่าจะรอแฟนเขาจะกลับมาอะไรประมาณนี้นะครับ ทุกคนก็เหมือนในหนังนี่แหละครับ พอกลับ ยกทางท้ายยกทางหัวอะไรเนี่ยก็ไม่ขึ้น พอเฮี้ยนมากเลยอะไรประมาณนี้นะครับเขาก็เลยทิ้งหมู่บ้านนั้นเกินไปนะครับทุกคนทิ้งไปเลยเขาก็จะย้ายไปอีกหมู่บ้านหนึ่งหรือว่าเป็นสร้างเป็นหมู่บ้านใหม่ ๆ ขึ้นไป หมู่บ้านนี้เขาก็ทิ้งเป็นหมู่บ้านร้างนะครับ ทุกคนอันนี้ครับ แล้วเป็นหลายมื้อหลายวันขึ้นมานะครับ ก็แฟนเขากลับมานะครับเขาก็เลยเห็นย้ายมาเฮ้ยแฟนคนเนี้ยนะผู้หญิงที่ตายท้องกลมเนี่ยนะกลับมาปึบนะครับ คนก็เลยเจอว่าเฮ้ย เขาห้ามผู้ชายคนนี้นะไม่ให้ไปหาแฟนมันแล้วนะครับ แต่ผู้ชายคนนี้ก็ลันไปนะครับ ไปก็เหมือนยงที่บ้านะก็แฟนของเขานะครับ ชิงที่ตายเป็นท้องกลมปุ๊บนะก็เอี่ยมเหมือนบ้านเนี้ยก็ไม่ได้เกิดขึ้นอะไรเลยนะครับทำไปให้ปกติเหมือนสิ่งที่เขาออกไปแรกๆนะครับ อะไรประมาณนี้ครับทุกคนหรือว่ายังเลี้ยงลูกอะไรแบบนี้เออก็เล่าย่อๆนะครับ ทุกคนอันนี้แม่ก็สิ่งที่ก็เหมือนเราเคยดูหนังแม่นาคอะไรประมาณนี้นะครับอ่าสิ่งที่ไอ้บอยมันอยากเคลมนะครับทุกคนหรือว่าสิ่งที่อ่าแม่ผมเคยเล่ามาให้ฟังว่าตอนที่ผมยังน้อยนะก็เล่าย่อๆนะครับ อันนี้แหละครับสิ่งที่มันไม่ได้เป็นความจริงนะครับยองสิ่งที่อ่า เขมรอาจเคยดูละครไทย เคยดูฟังเพลงไทยนี้นะครับ แล้วก็ได้แบบซื้อกินสินค้าไทยอะไรแบบนี้นะครับ ก็มันก็เรียกว่าซึมซึมซึบอะนะมันเป็นของแบบว่ามันเป็นของโบราณบ้างนะครับ สิ่งที่คนไทยเขา เขาเรียกว่าง่าย ๆ ก็เหมือนชุดธงชุดไทยนี่แหละครับ ผ้าวงผ้าใบอะนะก็คือคนไทยเขาออกแบบทุกสิ่งทุกอย่างนะครับแล้วก็เขมรนี่ก็มาเคลมอย่างเดียวเลยนะครับมันไม่มีอะไรสิ่งที่เป็นเป็นของของเขมรนะครับอันนี้แหละครับโอ้โหเรียกว่าไงๆครับเขมรก็บอกว่าอ่า คนไทยไปขโมยเอานะครับแต่ที่จริงมันไม่ใช่นะครับมันเป็นของยุคใหม่ทันสมัยขึ้นมาเรื่อยๆนะครับอันนี้แหละครับสิ่งที่คนไทยเขาสร้างเขาออกแบบตั้งแต่เพลงนะครับอันนี้นะครับก็คือคนไทยเขาปล่อยออกก่อนนะครับคันว่ามันไม่มีนะครับก็อยากจะเฮ้ยเขมรนี่แบบคนไทยไปเคลมไม่ใช่ของเขมรจริงหรือเปล่านะครับอันนี้นะครับสิ่งที่ไอ้บอยมันจะออกมาสื่อนะครับโอ้โหก็คือเขมรนี่แหละครับไปเคลมไม่ใช่ของไทยนะครับอะไรทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นของของของความเป็นไทยนะผมบอกเลยว่านะมันมีหลักธงหลักฐานมาตั้งแต่สมัยอดีตนะครับมาถึงปัจจุบันนี้สิ่งที่เราเป็นเด็กรุ่นใหม่นะครับอย่างผมเป็นคนลาวนะครับหรือว่ามาอยู่ฝั่งไทยแล้วเราก็เออได้เห็นได้สิ่งได้อย่างนะครับคำว่าเราไปโรงเรียนนะครับมันก็แบบเออมีการประวัติศาสตร์อะไรแบบนี้มันก็มีเยอะแยะมากมายนะครับสิ่งที่ไอ้บอยมันออกมานำสื่อนี่ก็โอ้ผมก็อยากบอกเฮ้ยอายคนไทยสักบ้างนะครับอยากจะได้อะไรไปนะครับมันไม่ได้แบบได้มาง่ายๆหรอกครับมันมีความประวัติความไปเป็นมานะครับมันเกิดขึ้นอันยังไงนะครับอันนี้แหละครับก็อยากให้ไอ้บอยนะไปคิดดูนะว่าคนทางบ้านมึงอะนะเออมีปัญญาที่แบบว่า แต่งหรือเปล่านะตอนนี้ก็เกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับโอ้โหมันเยอะแยะมากมายนะครับสิ่งที่เขมรอยากจะเคลมว่าเจ้าของฝั่งไทยนะครับ